สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของ @นิวต้นนะคะ เลขประชานิยม แอดสุยค่ะ ส่วนชุดเลขดับก็จะมีดับขัดล่างของญาธิปนะคะ ดับล่างของแอดนัน แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุด 10 ล่างกับหน่วยล่างของ @pimmy กันก่อนเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาค่ะ หลัก 10 ก็เข้าไปสำหรับเลข 8 หลักหน่วยก็เข้าไปสำหรับเลข 9 สลากออก 89ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ชุด 10 ล่างของเขาก็จะให้เลข 0 เลข 1 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 2 ส่วนชุดหน่วยล่างก็จะให้เลข 0 เลข 1 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 8 เลข 2 แล้วก็เลข 6ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมนะคะ ส่วนชุด 10 หน่วยบนแอดก็อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ จะเป็นของ @นิวต้น ผลงานแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้มา 4 ตัวก็จะมีเลข 9 เลข 8 เลข 3 แล้วก็เลข 5นำมาจับคู่ชุดจะมี 30 31 34 36 37 39 89 ตัวเน้นนะคะ ชุด 3 ตัวจะให้ 8 3 5 2 ตัวเน้นจะมี 35 38 แล้วก็ 58 ระวังข้อมูลชุดเบิ้ลก็จะมี 33 กับ 55 บางข้อมูลแอดก็ไม่เจอผลงานก็เลยไม่ได้นำมาลงให้นะคะ งวดนี้เจอก็เลยนำมาแบ่งปันเนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของคูเมืองกันเลยค่ะจะเป็นชุดเด่นล่างระยะสั้นของเขา ก็ผลงานแนวทางงวดนี้ล่างตัวเดียวของเขาให้เลข5ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นปักหลักหน่วยบนนะคะของคูเมือง แนวทางงวดนี้ค่ะจะให้4ตัวจะมีเลข3เลข4เลข5แล้วก็เลข6ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้เลยแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดคู่โต๊ดบนของแอดระเด่นกันเลยค่ะแนวทางงวดนี้ก็จะให้58 59 51 53 68 69 61 63 78 79 71แล้วก็73แอดก็ขอบคุณของแอดระเด่นด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของแอดตี๋น้อยแนวทางงวดนี้นะคะเลขเด่นของเขาค่ะให้เลข3เลข7แล้วก็เลข0อันนี้ไม่ได้ระบุพิกัดมาว่าข้อมูลชุดบนหรือชุดล่างนะคะ ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นชุดบนนอนมาของเขา อันนี้ระบุพิกัดมา110หน่วยบนจะให้เลข3เลข4เลข5เลข6แล้วก็เลข7แอดก็ขอบคุณของแอดตี๋น้อยด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดสุยกันเลยค่ะแนวทางงวดนี้ของเขาให้มา3คู่ชุดจะมี13 18แล้วก็19ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะนะคะของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่10บนของแอดชวโรจน์กันเลยนะคะผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ที่ให้มาอันนี้ก็เข้าไปอยู่เนาะสลากออก503เลข0ก็ไปออกหลัก10ส่วนแนวทางงวดนี้10บนของแอดชวโรจน์ให้เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7แล้วก็เลข8แอดก็ขอบคุณของแอดชวโรจน์ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของเลขประชานิยมนะคะอันนี้จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับ03นะคะข้อมูลชุดบน ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข1เลข5เลข7แล้วก็เลข9เรามาดูตัวเจาะกันบ้างนะคะก็จะมี10 12 13 14 18 50 52 53 54 58 70 72 73 74 78 90 92 93 94 แล้วก็ 98 นะคะ FC ท่านใดตามหาอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาดูผลงานของ by @K13 หรืออาจารย์สมหมายกันบ้างนะคะ ชุดแรกจะเป็นแต้มรวม 3 ตัวพิกัดบน แนวทางงวดนี้ให้เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 1 เลข 2 เลข 3 แล้วก็เลข 4 ส่วนชุดต่อมาค่ะก็จะเป็น10 หน่วยบนของเขานะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ ชุดจับคู่ก็จะให้ 19 16 34 36 37 43 45 46 47 61 63 64 65 72 73 74 81 82 83 89 91 แล้วก็ 92 ส่วนชุดแต้ม 10 หน่วยบนในข้อมูลชุดนี้จะให้เลข 0 เลข 1 เลข 7 แล้วก็เลข 9 อีกหนึ่งสูตรของเขาค่ะจะเป็นแต้ม 10 หน่วยบนนะคะ ก็จะให้เลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 5 เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 ต่อมาจะเป็นหลัก 10 บนของเขาแนวทางงวดนี้ให้เลข 1 เลข 3 เลข 4 เลข 6 เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 ต่อมาจะเป็นแต้ม 2 ตัวล่างของเขาแนวทางงวดนี้ให้เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 6 เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9ก็ของเขาเรามาดูชุดเลขดับกันต่อเลยนะคะ ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย ชุดข้อมูลที่เหลือจะเป็นแนวทางเลขดับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดับแต้มรวม 3 ตัวพิกัดบนค่ะ แนวทางงวดนี้จะให้เลข 4 กับเลข 3 แอดก็ขอบคุณของอาจารย์สมหมายด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นเลขหลงทางไม่น่ามาล่างของนาคิโน แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้เลข 0 มา สลากออก 89 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้เลขหลงทางไม่น่ามาล่างของนาคิโนให้เลข 0 ตัวเดิมนะคะ แอดก็ขอบคุณของนาคิโนด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของแอดนัน ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 6 มา สลากออก 89 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอดนันให้เลข 0 ผลงานสถิติย้อนหลังในข้อมูลชุดนี้ก็ยังไม่หลุดเลยนะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดนันด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ดับขาดล่างของญาณทิพย์กันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้เลข 1 มา สลากออก 89 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับขาดล่างของญาณทิพย์หรือดับล่างทุกหลักให้เลข 0 แอดก็ขอบคุณของญาณทิพย์ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นชุดดับบนล่างของแอดระเด่นนะคะ แนวทางงวดนี้ก็ให้ตัวเหมือนกันเลยก็คือเลข 1 นะคะ ก็คือดับบนทุกหลักดับล่างทุกหลักค่ะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ